สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้เสียงอาจจะแหบหน่อยเราจะมาลองใช้ตัวละครเพื่อนเรา ถ่ายคลิปนะ นี่เดี๋ยวให้ดูคนนี้นะคะ ไปดูกันได้ไปดึงดูกันได้ เดี๋ยวแป๊บนึง วันนี้เราจะมาลองเต้นกับเพื่อนให้ดูนะ แต่เพื่อนเราไม่ได้ดูด้วย ลองอันนี้นะใช่ เต้นอะไรดีอะ ใครอยากให้เราเต้นอะไรพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์มาได้นะ เราลองอันนี้ก่อน เราอยากลอง มาค่ะคุณพี่เนาะ ลองมาทุกคน
いつまで二人でいるのかな。美味しくできたらいただきます。知らないままでもいいのかな。
เดี๋ยวทิ้งชื่อ แบบไว้ใต้
本当の気持ちは秘密だよ。
ช่องนะคะ ใครอยากไปเล่นเดี๋ยวให้ดู
秘密だよ。
ก็ประมาณนี้นะแต่ว่าวันนี้จะไม่ได้มาอะไรเยอะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไป นี่ค่ะแบบนี้นะใครอยากมาเล่นก็เล่นได้ วันนี้ไม่ถ่ายเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีงานอื่นอีกนะ นี่อันนี้เพื่อนเราไปติดตามกันได้นะ อันนี้เพื่อนพี่เราเอง นี่ค่ะไม่มีอะไรเยอะนะวันนี้ไม่รู้จะถ่ายอะไร ก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะใครอยากให้เล่นแบบอะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะวันนี้ก็มีแค่นี้เรามาเต้นอะไรให้ดูเฉยๆ